สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็เจอกันกับแนวทางนะคะ แนวทางหวยฮานอยเลขล้านนะคะ ขออภัยนะคะ วันนี้มาช้าเนาะ วันนี้มาช้า วันนี้มีสองสูตรนะคะ มีสูตรใหม่กับสูตรเก่านางให้จับตามองสูตรใหม่นะคะ จับตามองสูตรใหม่เพราะว่านางบอกว่าเข้าดีมาสองวันแล้วนะคะ เข้าดีมาสองวันแล้ว วันนี้ก็เลยเอามาให้ทุกคนจับตามองสูตรใหม่ดูนะคะ ลองดูเอาไปลุ้นทิปกันดูนะคะ สูตรใหม่วันแรกนะคะ เมื่อวานนี้หวยฮานอยหลุดนะคะ เมื่อวานหวยฮานอยหลุดแปดเข้าลาวพัฒนาเนาะก็เด้งกันไปนะคะ ก็ขอบคุณทุกการติดตามรับชมรับฟังนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ ทุกคนเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปเด็ดๆเนาะ แนวทางก็อาจจะมีเข้ามีหลุดค่ะ เป็นเพียงแนวทางนะคะ ถ้าชอบถ้าถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์เนาะ ถ้าไม่ชอบก็ดูเป็นแนวทางค่ะ ก็มองมองผ่านๆได้นะคะ มันก็มีเข้ามีหลุดค่ะ แต่ก็อย่าเผลอค่ะ อย่าเผลอสามตัวเลขหลานแอด เพราะว่าน้อยชุดนะคะ ถือว่านางก็ให้เข้าดีนะคะ ถือว่านางก็ให้เข้าดี หลุดแต่ก็ถือว่าแอดว่าเพิ่งจะหลุดสองสามครั้งเองมั้งคะ ตั้งแต่นางให้มานะคะ นอกนั้นก็ทั้งเด้งทั้งแตกสามตัวทั้งอะไรต่อมีอะไร แต่ที่จริงมันก็เข้าหน่อย วี ไอ พี เอ้ยหน่อยพิเศษนะคะ เก้าสี่หก ตัววินนะคะ เก้าสี่หก ตัววินนะคะ แต่ตัวที่นางจับให้ไม่เข้านะคะ ลาวพัฒนาเข้าตัวเด่นไปที่แปดนะคะ เข้าตัวเด่นไปที่แปด ทุกคนก็เอาไปดูเป็นแนวทางหลายๆแนวทางนะคะ ดูแนวทางหลายๆแนวทางถ้าชอบก็จัดนะคะ เพราะว่าอันนี้สำหรับคนที่ชอบเลขน้อยตัวน้อยชุดนะคะ ส่วนตัวพวกแอดสายรูดอยู่แล้วนะคะ พวกแอดสายรูด เอามาดูแนวทางของวันที่ ยี่สิบแปด กันนะคะ หวยฮานอยให้ไปที่ หกศูนย์สามหนึ่งเจ็ดสองห้าศูนย์ นะคะ หกศูนย์สามหนึ่งเจ็ดสองห้าศูนย์ หนึ่งหกศูนย์สองสามหนึ่งเจ็ดสองสองห้าศูนย์หนึ่ง นะคะ ทุกคนอันนี้เป็นสูตรเดิมนะคะ สูตรที่เราใช้กันทุกวัน แต่เขาให้จับตามองสูตรใหม่นะคะ วันนี้สูตรใหม่แอดก็ว่าสวยนะคะ เจ็ด เก้าสองเจ็ดศูนย์สี่หกหกสามนะคะ เรามาดูกันระหว่างสูตรนี้กับสูตรนี้สูตรไหนจะเดินนะคะ นางบอกสูตรนี้เดินเด้งเด้งมาสองวันแล้วนะคะ เด้งเข้าสองตัวสามตัว วันนี้เอามาทดสอบให้ เอฟ ซี ดูวันแรกนะคะ แอด ทั้งไลฟ์สดแล้วก็อัดเป็นคลิปให้ทุกคนนะคะทั้งไลฟ์สดแล้วก็อัดเป็นคลิปให้ทุกคนถ้าอยากพูดคุยกันก็สองทุ่มครึ่งนะคะสองทุ่มครึ่งคืนนี้ก็เจอกันนะคะหลังหวยฮานอยออกเนาะ แอดก็ลงทั้งสองช่องทางนะคะทั้งไลฟ์สดแล้วก็ไอ้นี่นะคะลงเป็นคลิปนะคะเพราะบางท่านก็ไม่เห็นแนวทางเลขหลานนะคะ บางท่านก็อยากได้น้อยชุดนะคะท่านที่เคยได้โชคด้วยนะคะ ก็ติดตามไว้ค่ะสามตัวนางก็อย่าเผลอนะคะเผลอทีไรออกทุกทีนะคะ แนวทางก็มีเข้ามีหลุดค่ะตอนเข้าแอดก็ดีใจด้วยนะคะตอนไม่เข้าแอดก็ขออภัยเด้อ เพราะพวกแอดก็ไปแบบนี้เช่นเดียวกันนะคะนอกจากจะตัวเสริมของสูตรแอดเท่านั้นนะคะ แต่ถ้าใครชอบน้อยชุดก็ดูตรงนี้ได้นะคะ ถ้าใครชอบน้อยชุดเนาะน้อยชุด ลองเอาไปพิจารณาดูค่ะเอาไปดัดเอาไปแปลงกันเอานะคะเลขวินนะคะหนึ่งหกศูนย์สองสามเจ็ดห้านะคะอันนี้คือวินตรงนี้นะคะหนึ่งหกศูนย์สองสามเจ็ดห้านอยที่ให้นี้คือนอยเย็นนะคะแต่ถ้าใครจะเอาไปเล่นนอยอื่นหรือเอาไปเล่นหวยอื่นก็ เอาไปได้ค่ะทุกคนขอให้มันเข้านะคะใครที่แบบว่าโอ้ ทำไมมันเข้าหุ้นดีจังว่าอ้าวไปเล่นหุ้นก็ได้ค่ะแล้วแต่นะคะแต่ว่าที่ทำให้นี่ก็คือสีนอยเย็นนะคะทุกคนนอยกิจนอยกาชาดเอ้ยนอยกิจนอยพิเศษนอยปกติและนอย วี ไอ พี นะคะเจ้าตัวเจ้าของสูตรนะคะเน้นไปที่สองสามหนึ่งนะคะเน้นไปที่สองสามหนึ่งนะคะรอบปกตินะคะรอบปกติบน แต่ช่วงหลังๆมารอบปกติหลุดนะคะรอบปกติหลุดมันเฉียด เฉียดมันไม่ไกลนะคะมันไม่ไกลหวยที่เขาให้นะคะไม่ไกล เอออย่างเช่นให้สองเก้าให้เน้นสองเก้ามันมาหนึ่งเก้าเมื่อวานรอบปกติเจ็บใจมากค่ะ มีทั้งสองเก้าสองหกวันนี้แหละมันจะตามตูดนะคะ อันนี้ก็ทดสอบวันแรกนะคะแต่แอดว่าหวยสวยมากเลยนะคะหวยสวยมากเลยนี่ เก้าสองนะคะเจ็ดศูนย์สี่หกหกสามนะคะถ้าถูกชะตาก็ลองดูนะคะแอดเห็นสามตัวและแอดว่ามันสวยมากเลยนะคะสำหรับสามตัวที่นางให้นะคะ เห็นสามตัว ใครที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะเป็นกำลังใจให้กันเนาะสำหรับ เลขเด่นหวยลาวนะคะก็รอคืนนี้นะคะสองทุ่มครึ่งก็มาพูดคุยกันได้นะคะมาวิเคราะห์กันได้ หวยลาวพัฒนานะคะ ตัวเด่นแอดก็ทำเสร็จแล้ว เดี๋ยวลงให้นะคะ เดี๋ยวลงให้ เอฟ ซี เลยนะคะ เอาขอให้หกศูนย์อย่าให้มันกลับหัวนะคะ แอดกลัวมันกลับหัวเป็นเก้าศูนย์นะคะ วันนี้เก้าเดินดีมากค่ะ วันนี้เก้าเดินดีมาก ดีใจกับทุกคนที่หมานที่เฮงที่ปังนะคะ ทุกคน ก็ขอให้ได้โชคร่วมกันนะคะ ก็เน้นย้ำเนาะเป็นเพียงแนวทางแนวทางบางครั้งอาจจะมีเข้ามีหลุดนะคะ มีผิดหวังมีสมหวังนะคะ เราต้องเผื่อใจด้วยเนาะทุกคนมันเป็นการลงทุนเป็นความเสี่ยงเนาะ การลงทุนมันมีความเสี่ยงอยู่ที่ทุกคนจะตัดสินใจนะคะ ถ้าไม่ชอบวันนี้อ่ะวันนี้ให้หกศูนย์สามหนึ่งเจ็ดสองไม่ชอบก็รอดูพรุ่งนี้ก็ได้นะคะ เผื่อวันไหนชอบก็เผื่อฟุกนะคะ ได้สามตัว ถือว่าน้อยชุดนางก็เข้าดีนะคะสามตัว แต่อย่าเพ้อแค่นั้นแหละค่ะสามตัวนางนะคะ อยู่ที่คนเล่นดีกว่า อยู่ที่คนจะเอาไปเล่นนะคะ ส่วนพวกแอดถ้าวินอย่างเงี้ยเข้าดีค่ะ วินยังไงก็แตกอยู่แล้วค่ะ ลองจับตามองรอบพิเศษแล้วก็ปกติแล้วก็ วี ไอ พี นะคะ โอ้ยง่วงนอน วันนี้วันนี้มาช้านะคะ เจ้าของสูตรบอกคัดหวยอยู่ ถ้าเขาให้ไวกว่านี้นี่เราได้กันเลยด้วยนี่ ดูดิ ไปลาวกาชาดเลยนะคะในหกสองแปดเก้าสองแปดเนี่ย ถ้าให้ไวกว่านี้นะ พวกเราได้เฮกันเลยนะคะนี่ ถ้าให้เหมือนทุกทุกครั้งนะคะ เพราะว่าเลขมันต้องมาถึงแอดก่อน แอดชอบเอาไปจิ้มเอ่อลาวพวกพวกหกลาวนะคะ ลาวสามัคคีลาววีอะไรอย่างเงี้ย แอดชอบเอาไปจิ้มก่อนนะคะ ก่อนที่จะมาไลฟ์สดนะคะ โอ้ถ้าให้ตั้งแต่เมื่อคืนนี่แตกสามเนี่ย แตกแบบตัวน้อยๆน้อยชุดนะคะ ไม่ใช่แบบว่าแตกเยอะๆ ก็กดติดตามไว้นะคะ เผื่อวันดีคืนดีได้สามตัวตรงทุกคน จังหวะดวงเข้ากันนะคะ ทุกคน เป็นแนวทางหวยค่ะ ไม่มีใครรู้เนาะหวยจะออกอะไร เป็นเพียงแค่การคำนวณให้นะคะ น้องเขาชอบเล่นหวยฮานอยนะคะ ชอบเล่นหวยฮานอยก็ เอามาลงแบ่งปันแนวทางทุกคนนะคะ แต่ว่าช่วงนี้หวยเริ่มตามตูดนะคะ หวยเริ่มหลุดแล้วนะคะ ที่ออกฮานอยเริ่มหลุดแต่มันไปออกหวยอื่นนี่นะสิ เอ็ดละเขียนใจเขียนใจ นี่นะคะ เก้าสองเจ็ดศูนย์สี่หกสามหก นะคะ เก้าสองเจ็ดศูนย์สี่หกสามหก อันนี้เป็น แนวทางเลขล้านนะคะ ถ้าคืนก็ขอให้แตกนะคะ สามตัวตรงวันนี้ ขอให้ได้หมานได้เฮงได้กรีดได้การ์ดกันนะคะ สากกระเบือยันเรือรบนะคะ โอ้ แต่เมื่อวานนี้ลาวสตาร์สองหกศูนย์นะคะ เมื่อวานพวกแอดเอาไปเล่นลาวสตาร์ได้แอดนี่ ลาวสตาร์ตอนก่อนหวยฮานอยออกอะค่ะสองหกศูนย์นี่แตกด้วยนี่ ไปหวยสตาร์บ่อยค่ะลาวสตาร์นะคะ เอาพิจารณากันดูค่ะทุกคนเผื่อตรงใจนะคะเผื่อตรงใจ สำหรับคลิปนี้แอดลาไปก่อนนะคะเจอกันคลิป เลข วิ่งรูดนะคะสูตรหวยลาวคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ